กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่กับผมนะดราก้อนบอลนะใหม่ล่าสุดเลยนะได้ทำการอัปเดตภาษาไทยเข้าแล้วนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าปรับตรงไหนยังไงนะแล้วก็ดูระบบเกมทุกอย่างด้วยที่ผมใช้ดูนะแล้วก็เป็นเกมที่ดีที่สุดนะณตอนนี้เลยสำหรับสายฟรีเวอร์ชันนี้อยู่ได้สบายนะว่ามันแจกตลอดเวลาเพชรนะก็ก่อนจะเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up นะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าจะเป็นเกมใหญ่ๆใน store ไทยนะไม่ว่าจะเป็น Honkai Star Rail Genshin Impact นะจักรวาล Ragnarok Summoners War ทุกเวอร์ชันนะอีกหลายๆเกมมากมายนะไม่ว่าจะเป็นแนว FPS ก็จะเป็นพวกCall of Duty นะฮะ Valorant Free Fire นะฮะ ก็อีกหลายเกมนะฮะแล้วก็ Line แอด Facebook เว็บไซต์หลักเราตามนี้เลยนะฮะ แพ็ค Power God ก็ยังมีอยู่นะ Damien Sega ก็ยังมีนะแล้วก็ วันที่ 30 พฤศจิกายนนะฮะ Black Clover ร้านเรามีโปรโมชั่นนะมาดูได้นะวันเปิดจริงนะฮะเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง Over Top Up นะฮะ เนี่ยผมตอนแรกนะไม่มีภาษาไทยนะฮะ ได้ทำการอัปเดตภาษาไทยเข้ามานะฮะ ถ้าเราจะเปลี่ยนภาษาเปลี่ยนตรงไหนนะครับผมแล้วก็วิธีการใส่โค้ดด้วยนะฮะ กดตรงนี้ครับผม แล้วก็ตัวเลือกนะครับผม นี่กดคำว่าเปลี่ยนภาษาตรงนี้ นะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษ ก็เลือกอันนี้ตรงนี้นะฮะผม แล้วก็เราก็มาเลือกตรงนี้ครับ Thailand นะฮะ นี่ก็กดเปิดตรงนี้เลยนะครับผม มันก็จะเป็นภาษาไทยให้อย่างเต็มตัวเลยนะครับผม เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันที่น่าเล่นมากผมบอกได้เลย ส่วนใส่โค้ดเลือกบริการแล้วก็เลือกโค้ดแลกรับรางวัลนะฮะตรงนี้นะครับผมเนาะ ใกล้ๆกันนะครับผม ง่ายๆมาดูระบบคร่าวๆของเกมนี้นะฮะมี เยอะนะครับเยอะมากๆเลยนะฮะ ก็จะมี อันนี้เป็น Carnival นะผมเล่นมา 5 วันแล้วเพิ่งเจอ ID นะ แล้วก็ของทั้งหมด top up นะฮะของขวัญอันนี้คือ จะเปิดฟรีแล้วให้เราเลือกนะว่าเราจะเลือกอะไรนะฮะจะเลือกอะไรหรือจะเลือก สีฟ้าไปทำอะไรอะไรเงี้ยได้หมดนะฮะผมเลือกสีฟ้าไปทำอะไรแล้วกันนะ ไม่ใช่ให้เปิดนะตลอดเลยเล่นเรื่อยๆก็จะให้เปิดตลอดเยอะมากนะแล้วก็อีเวนต์จำกัดเวลาจะมีแจกของนะตรงนี้สำคัญมากเลยครับผมเนี่ย ตรงนี้ของขวัญเนี่ย มันจะให้หมุนวงล้อเนี่ยของดีๆทั้งนั้นนะจะมีเรื่อยๆครับกิจกรรมจะมีเรื่อยๆตลอดเลย ไม่ขาดสายเลยครับเพราะว่าเวอร์ชันเนี้ยจะคล้ายๆกับวันพีซ จะแจกแบบไม่ขาดสายแจกเยอะมากนะฮะ มาตลอดนะฮะซึ่งเล่นแล้วอยู่ได้ เพชรจะไม่หมดนะฮะเพชรจะมาเรื่อยๆนะผมเนาะ ผม แล้วก็จะมีกิจกรรมที่เปิดเพชรฟรีด้วยตรงนี้นะฮะ อีเวนต์จำกัดนี่แหละ มันจะมีเกณฑ์ขอพรเกณฑ์อะไรเงี้ยมันจะมีให้เปิดเพชรฟรีแล้วได้เพชรเยอะด้วยอะไรเงี้ยนะผม ก็แล้วแต่โชคใครโชคมันเนาะ อันนี้ร้านค้าไม่มีอะไรนะฮะ อันนี้ก็ขอพรเทพเจ้านะฮะ เนี่ย กิจกรรมเยอะนะครับผม จอมมารบูก็ นี่ฮะ มากินคุกกี้ก็ได้ของแล้วนะฮะ นี่ คือเวอร์ชันเนี้ยจะไม่ตันเรื่องเพชรเนี่ยเดี๋ยวจะมี โหมดไล่ล่านะฮะโหมดไล่ล่าก็จะมีเพชรอีกนะ อันนี้ซื้อ300นะ โหมดไล่ล่าก็จะมีแบบโหมดล่าค่าหัวก็จะเป็น เก็บเพชรวันวันเว้นวันนะ เยอะอันนี้ของขวัญฟิวชั่นนะ เนี่ยเพียบเลยแล้วก็ระบบนะจะเป็นเนื้อเรื่องนะฮะนี่เนื้อเรื่อง ใครไม่เคยเห็น gameplay เดี๋ยวจะให้ดู gameplay นะ อันนี้ระบบเนื้อเรื่องครับ จะมี quest ย่อยนะให้ทำนะฮะ จะมี top up อันนี้ฮะ นี่เราเล่นด่านก่อนนะผม ไปท้าทาย ทำดาวก็ง่ายครับไม่ได้ยาก มันมีให้เราทำเรื่อยๆนะ นี่จะมี buff เผาด้วยนะ ธาตุแสงเหมือนเดิมครับธาตุแสงเข้าได้ทุกทีมนะฮะส่วนธาตุมืดจะมีเป็นเอกลักษณ์นะฮะ การต่อสู้นะครับผม ธาตุแสงจะได้ buff เข้าได้ทุกทีมเลยนะฮะ แล้วก็ ระบบอันนี้นะฮะ นี่ ก็จะมีหอคอยงูนะครับผม นี่หอคอยงูก็จะเป็นแบบนี้ ก็ไปท้าทายได้นะครับผม คือภาพสวยนะฮะแล้วก็น่าเล่นมากอยากให้มาเล่นกันนะครับเพราะมันเป็น ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ มี VIP หรือแจกเพชรเยอะ แต่ว่ามันมีเพชรให้ตลอดเลยนะครับผมกิจกรรมมาตลอดทุกอย่างมาตลอด ไม่มีวันหมดนะฮะช่วงแรกๆมันจะตันไวนะครับผม เราก็ทำแต่กิจกรรมหาของหา ตัวละครมาอัพดาวนะฮะ เพื่อผ่านคอนเทนต์พวกนี้หอคอยเยอะๆอะไรเงี้ย เนี่ย gameplay นะผม จอมมารบูนี่คือแข็งแกร่งมากนะฮะ สายแท้งเลย ผมก็ได้ทำหมายเลข18เนาะ หมายเลข16เวอร์ชันนี้เร่งเกรดด้วยนะครับ แล้วก็หมายเลข17ไอตัวนี้ จะเป็น กลางโล่ ตัวละครแท้จะมี4 skill นะฮะจำไว้เลยนะ เนี่ยหอคอยนะครับผม ไต่เรื่อยๆจะได้ของรางวัลเยอะมากในหอคอยนะ นี่นะฮะแล้วก็มี Guild War นะฮะมีศึก Guild War แล้วนะฮะ เล่นแป๊บเดียวก็มีศึก Guild War แล้ว อันนี้ก็เป็นดาวเคราะห์นะฮะอันนี้ก็จะเป็นการแบบ เล่นเหมือนโหมดรถไฟนะฮะ ประมาณนั้นอันนี้ไม่ใช่อันนี้หาของครับ ก็ท้าทายหาของทุกอย่างนะฮะ การจำลองการต่อสู้อันนี้ก็จะเป็น ต่อสู้กับไอ้นี่เนาะแล้วหาของไปได้เรื่อยๆนะครับผม แดนศักดิ์สิทธิ์นี่ก็ จะเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ จะใช้3ตัวแล้วก็ต้องผ่านด่านไปเรื่อยๆให้ได้นะฮะจนจบนะครับผม จะเปิดจันทร์พุธศุกร์นะฮะ มีภาษาไทยแล้วไม่ยากนะฮะอันนี้ก็เป็น arena นะครับผม อันนี้จะเป็นโหมด challenge เนาะอันนี้เรากดติ๊กถูกนะฮะรับของได้ แล้วก็มีการ reset skill ด้วยนะฮะ มี reset skill นะฮะเดี๋ยวให้ดู นี่อย่างเช่นกดตรงนี้ก็ได้ครับหรือจะกดในตัวละครก็ได้นะครับกดตรงนี้ ลูกศร อันนี้ เลือกด่วนนะเพื่อย่อยนะไอ้3ดาวนี่ต้องเก็บไว้ด้วยนะ ไม่ใช่ย่อยทิ้งหมดนะ อันนี้ผมก็จะ reset นะฮะ นี่ แล้วผมก็จะมาทำทีมแสงนะฮะ ถ้าเราขึ้นเลเวล100ไม่ได้นะไม่มีตัวก็เอาแสงมืดมาขึ้นนะฮะ มาใช้ก่อนนะอันนี้รับเพชรได้ด้วยนะ นี่แล้วก็ เพิ่มเวลไปเลยนะฮะ ถ้าขึ้นเวล100ไม่ได้นะ ก็เอาแสงมาใส่แล้วกันนะดีกว่า ตามนี้เลยนะฮะ ระบบแชร์เลเวลของผมยังไม่เปิดนะฮะ แล้วก็จะมีแนะนำนะฮะนี่ทีมนี้อะไรใส่ยังไงนะฮะ เหมาะกับยังไงนะฮะมันจะมีแนะนำเป็นทีมเป็นทีมเลย นะครับผม นี่ฮะ ผมขาด2ตัวนี้นะฮะใกล้สำเร็จ แล้วก็ กระเป๋าก็มีเศษนะฮะกล่องของขวัญนะฮะ แล้วก็มีเลื่อนขั้น นี่ โปรโมทเนาะ ก็เป็นเกมที่ดีนะฮะอีกเกมหนึ่งเลยนะฮะไม่ควรพลาดนะฮะ มาทำกิจกรรมเยอะแยะไปหมดนะฮะ เพชรไม่ต้องห่วงครับมีเรื่อยๆครับ มีเรื่อยๆ นี่ก็เป็น quest รายวันรับของนะผม ทำทุกวันนะฮะ เดี๋ยวโค้ดผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะแล้วก็ลิงก์โหลดนะผมแล้วก็ มาเล่นกันเยอะๆนะครับผมมีภาษาไทยแล้วนะฮะ นี่ก็มีอัพอาวุธ ระบบยังเปิดอีกเยอะเลยนะครับแล้วก็ guild war นะตรงนี้ guild war ก็จะมีตีบอสนะฮะ ทำศึกกิลขวามือบนนะเห็นไหม เนี่ยศึกกิลนะผม ประมาณนี้นะฮะ ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยสำหรับเกมนี้เวอร์ชันดีมากเลยนะฮะ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกระบบ ลองเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะเซิร์ฟเวอร์ใหม่เปิดแล้วนะฮะยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม